Drink นี่แปลว่าดื่ม Drinking เนี่ยกำลังดื่ม
อ่ะ คู่นี้เป็นเที่ยวน่าจะสุดท้ายหรือไม่เดี๋ยวรู้ครับ หนึ่งคู่ไม่รู้กี่เที่ยว ระหว่างรุ่งสุริยากับเอกชัยนาวา รุ่งสุริยาจะอยู่ร่องน้ำที่สองฝั่งอนุนครับ ส่วนเอกชัยจะกลับมาอยู่ฝั่งนี้บ้าง
แต่ถ้าฟ้าไม่ผ่าหาไม่กินจระเข้ไม่หนุน
ครับ
คงจะทำอะไร ไอ้หนุ่มติงนางได้หรือไม่ต้องติดตามกันฮะ
ยากยากยาก บรรดาเซียนบอกยาก
ตามคำบอกเล่าของเซียนครับ
แสดงว่ามัน โอ้ยเนี่ย
จะจบแล้วจะจบงานแล้ววันนี้จบดีด้วยครับท่านนายกเนาะไม่มืด ท่านนายกวรกตศรีแก่นและคุณนายก็ยิ้มชื่นเมื่อวานไม่ยิ้มมาเดี๋ยวเมื่อวานจบไม่สวย นะครับขอบคุณครับขอบคุณท่านสจแสงเพ็งทองขอบคุณท่านนายกต้อม นะครับ ก็ให้เกียรติมานั่งชมเป็นกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารท่านรองนายกท่านที่ปรึกษา นะครับก็ต้อนรับแขกผู้มาเยือนเป็นอย่างดี นะครับขอบคุณไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ผู้ช่วยสารวัตรครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายท้องถิ่นท้องที่ออกมาแล้ว
ดูซิว่าจะเป็นเที่ยวแสสังเที่ยวสั่งลาหรือไม่ต้องติดตามในตอนต่อไปแต่บรรดาเซียนบอกว่าถ้าเกิดฟ้าไม่ผ่าหาไม่กินจระเข้ไม่หนุนก็ทำอะไรทีมงานสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยาไม่ได้เรือดีจากวัดมีชัยทุ่งหนองคายและปาชนากับเรือดีในนามเอกชัยนาวาดูซิว่าเที่ยวนี้เอกชัยนาวาจะตีตื้นจะตีตื้นชัดทีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ได้ครับเอกชัยนาวาเรือดีจะกวนวันเอาละโว้ยดาบี้แมตช์ดาบี้แมตช์ดูซิว่าหนองคายเจอหนองคายดูซิว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปมองตามสายตาล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สองจะเหลื่อมล้ำนำมาหรือไม่ล่องน้ำที่สองจะเหลื่อมล้ำนำมาหรือไม่จะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่จะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่ถ้าเอกชัยขึ้นสู้กันนะถ้าเอกชัยขึ้นสู้แล้วลุ่งเรือล่มอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าแต่มองตามสายตาในขณะนี้ล่องน้ำที่สองสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยาพายแรงจะแสงหนีแล้ว
โอ้นี่พายกันชนิดที่เรียกว่าใบต่อใบตาต่อตาฟันต่อฟันไล่ซัดไล่อัดกันขึ้นมาดูกันสิว่าล่องน้ำที่หนึ่งในน้ำเรือดีบอกว่าเอกชัยนาวาส่วนรุ่งสุริยาสุภาพบุ ลูกทุ่งต้องยกให้พี่รุ่งสุริยาเรือดีไม่ธรรมดาวัดมีชัยทุ่งตำบลในเมืองครับเรือดีจากจังหวัดหนองคายค่อยๆพายหนี ถ้าอย่างนี้บอกได้เลยว่าหนี เอกชัยนาวาจี เอกชัยนาวากวนวันค่อยๆพายจี ขึ้นมาครับเพราะว่าค่อนข้างจะห่างชั้นครับหลังจากที่สปีดออกตัวขึ้นมาใส่เต็มพิกัดอัดเต็มที่เรือดีในนามรุ่งสุริยานั้นค่อนข้างจะเหนือกว่าครับใส่มาระยะทางประมาณ 450 เมตรแรกเรือดีรุ่งสุริยาบอกว่าน่าจะมีเกณฑ์เหนือกว่าในนามร่องน้ำที่หนึ่งเอกชัยนาวากวนวันครับค่อยๆพายตามค่อยๆพายตามขึ้นมาค่อยๆพายตามขึ้นมาถ้าอย่างนี้ ยอมรับโดยดีครับว่าไม่ไหวแล้ว
ครับอยู่ในช่วงท้ายๆพี่น้องต้องเข้าใจนะครับเพราะเที่ยวแรกนั้นเอกชัยนาวาอัดมาเต็มที่นะครับแล้วค่อนข้างจะชัดเจนว่า ในนามรุ่งสุริยานั้นเหนือชั้นกว่าเยอะเราต้องยอมรับความจริงนะก็พายมาเต็มที่ช่วงออกมานะครับในชุดแรกประมาณ400 เมตรสู้ครับสู้แล้วนะครับพี่น้องก็เข้าใจนะครับถ้าสู้ไม่ได้จริงๆเราก็ต้องยอมรับสภาพกันเดี๋ยวจะหาว่าทำไมพายกันไม่มันไม่สมศักดิ์ศรีแต่อย่างที่เห็นมันชัดตั้งแต่ในเที่ยวแรกนะครับพี่น้องครับในขณะนี้รุ่งสุริยาก็เริ่มฉายแววนะครับเพราะว่าเที่ยวนี้น่าจะจบลงด้วยดีครับเรียนเชิญผู้จัดการทีมเรือฝีพายเรือที่รู้ว่าจะได้รับรางวัล
เรียนเชิญเลยครับที่กองอำนวยการ
นะครับเรียนเชิญมาที่กองบริการด่วนเลยครับเรียนเชิญเลยนะครับน้องจะได้ไม่มืดไม่ค่ำ
และโดยเฉพาะผู้จัดการเรือที่รู้ตัวว่าจะรับถ้วยพระราชทาน
แต่งตัวเรียบร้อย
ขอความกรุณาแต่งกายให้สุภาพและเรียบร้อยงดรองเท้าแตะนะครับงดรองเท้าแตะนะฮะ
พายให้ทะลุทุ่นนะครับทะลุทุ่นครับเอกชัยครับขออนุญาตครับ นะพายทะลุทุ่นหน่อยครับ
บทสรุปครับเรือประเภท30ฝีพายนะครับที่ได้ครองถ้วยพระราชทานก็คือ
ครับขอบคุณครับเอกชัยครับอัดให้ทะลุจุดตัดสินเลยครับขอบคุณครับ
บรรยากาศตอนเย็นนะครับ
ก็สำหรับผู้จัดการทีมเรือ นะครับที่ได้รับรางวัล นะครับ เรือทั้งหมดที่ได้รับรางวัลเรียนเชิญผู้จัดการทีมเรือจากกองบริการด่วนเลยครับกองบริการด่วนเลย
ลุงสุริยาเนาะ ลุงสุริยาเนาะสลับ
เพื่อที่จะเข้าสู่พิธีปิดการแข่งขันครับรับถ้วยพระราชทานพร้อมถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลต่างๆนะครับ
ประเภทใน รุ่งสุริยาเนี่ยเป็นผู้ชนะ เป็นผู้ได้ถ้วย จบครับจบคลิปนี้จบ อยู่บึงกาฬ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
สนามบึงกาฬถนน หอคำ
ครับเมื่อเข้า เส้นชัยครับก็เป็นที่แน่นอนในนามของรุ่งสุริยา